วัสดุอุปกรณ์ ก้อนไอศกรีม กรวย กระดาษสี สีไม้ โลโก้ หลอดการ์ตูน กาว ต่อไปไปดูวิธีการทำกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูมิ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมิ้งมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ กิจกรรมของคุณครูมิ้งวันนี้นะคะ มีชื่อว่าไอศครีมสับปะรดหืมชื่อน่ากินใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำไอศครีมสับปะรดกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วงั้นเราไปทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กนะคะ ฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ สีเหลืองนะคะ เด็กๆฉีกเลยนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆวางไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เราจะมาติดก้อนสับปะรดกันค่ะ ฉีกให้หมดแผ่นเลยนะคะ เด็กๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทากาวที่ก้อนไอศกรีมค่ะ ทากาวให้ทั่วเลยนะคะ เด็กๆ ทากาวให้ชุ่มเลยค่ะเมื่อเด็กทากาวเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำกระดาษสีที่เด็กๆฉีกไว้เมื่อกี้นะคะ แปะลงบนก้อนไอศกรีมของเราเลยค่ะ นี่นะคะ แปะเลยค่ะ แปะให้ทั่วก้อนไอศกรีมเลยนะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆแปะก้อนสับปะรดเสร็จแล้ว เด็กก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักก้อนสับปะรดของเราไว้ก่อนนะคะ ในระหว่างที่รอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกรวยไอศครีมกันค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมิ้งนะคะ จะเลือกใช้สีน้ำตาลค่ะ ให้เด็กๆระบายสีให้ทั่วกรวยเลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายกรวยไอศครีมสับปะรดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำสติกเกอร์นะคะ มาติดที่กรวยไอศครีมค่ะ ติดเลยนะคะเด็กๆ นี่นะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ติดเลยค่ะ ติดที่ด้านหน้าของกรวยไอศครีมนะคะ เมื่อเด็กๆติดเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ทากาวที่บริเวณด้านในของกรวยไอศครีมนะคะ ทาเลยนะคะ เด็กๆ ทาให้ชุ่มเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทาเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กนะคะนำก้อนไอศครีมที่เด็กๆพักทิ้งไว้เมื่อสักครู่นะคะนำมา ใส่ในกรวยไอศครีมของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะพักทิ้งไว้ก่อนนะคะ รอให้กาวแห้งค่ะ ในระหว่างที่รอไอศกรีมของเรานะคะ เราจะมาประกอบสองอันนี้กันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ทากาวที่หลอดค่ะ ทาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เด็กนะคะนำสับปะรดมาติดไว้ที่หลอดค่ะ ติดลงไปเลยให้อยู่เป็นกลางนะคะเด็กๆเมื่อเด็กติดเสร็จแล้วเด็กก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะ ทากาวที่ด้านล่างของหลอดนะคะ ทาให้ชุ่ม ทาให้เยอะเลยนะคะ เด็กๆ ทาเยอะๆเลยค่ะ ทาเลยค่ะ ทาเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทาเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กนะคะนำไปติดที่ไอศกรีมของเราค่ะ ติดเข้าไปเลยนะคะเด็กๆ ในขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆอาจจะใช้พัดลมช่วยก็ได้นะคะ เพื่อจะทำให้กาวติดไอศกรีมได้เร็วขึ้นค่ะ และนี่นะคะก็คือไอศกรีมสับปะรดของคุณครูค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทำไอศกรีมสับปะรดของเด็กๆนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะ บ๊ายบาย